สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับเพจรถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้ยืนหน้ารถนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับเซลล์ฝนเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ยืนหน้ารถเนาะ วันนี้อยู่ในรถนะคะ อ่า วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวคันไหนนะคะ ก็คือฝนอยู่ในรถคันนี้แล้วนะคะ ที่จะรีวิวเนาะ อยู่ใน TOYOTA ALTIS นะคะ Hybrid นะคะ คันนี้นะคะ สวยงามราคาดีใหม่กริบกริบเป็นรถมือสองสภาพมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวฝนจะพาลูกค้าไปดูนะคะ ว่าเจ้า TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ มีออปชันอะไรบ้าง เป็นรุ่นไหนนะคะ ปีอะไร ราคาเท่าไหร่ สภาพเนี่ยจะใหม่กริบตามที่ฝนบอกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้ฝนจะพาลูกค้าไปดูค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดแปด เอช วี Hybrid นะคะ รุ่น Premium นะคะ หรือรุ่นท็อปนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มากับสีขาวมุกเลยนะคะ คันนี้ ล้อแม็กจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นะคะ มาจากศูนย์เลยนะคะ ล้อเดิม ไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่น ค่ะ มีประกันเช็คศูนย์นะคะ ลูกค้าสามารถเช็คได้เลยนะคะ มีวารันตีนะคะ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลมาจากศูนย์นะคะ ลูกค้าสามารถเช็คดูได้เลยค่ะ คันนี้จะเป็นเครื่อง พันแปด นะคะ รองรับน้ำมันนะคะ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวฝนจะพาเข้าไปดูด้านในค่ะ เบาะด้านในนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ด้ายสีขาวนะคะ มาจากศูนย์เลยนะคะ จะเป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ แปดทิศทางทั้งคู่เลยนะคะ ด้านในก็สภาพสวยมากๆเลยค่ะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถจริงนะคะ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยใหม่มากๆเลยค่ะ คันนี้ ค่ะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ มีทั้ง Cruise Control แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ หน้าจอนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดเลยนะคะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ ตัวแอร์จะเป็นออโต้ค่ะ นี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ค่ะ แอร์นะคะ จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ปรับได้หลายฟังก์ชันเลยค่ะ มาพร้อมกับระบบฟอกอากาศในรถด้วยนะคะ ผมจะพาไปดูที่ด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับ อ่า อันนี้จะมีม่านบังแดดด้านหลังให้ด้วยนะคะ ข้างในกว้างมากเลยค่ะ ลูกค้า แล้วก็สภาพเนี่ยอย่างที่ฝนบอกเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถก่อนเลยค่ะ นี้จะมีระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาที่ด้านกระจกทั้งสองข้างด้วยค่ะ จะมีระบบ อี วี นะคะ แล้วก็ป้องกันการลื่นไถลของรถ ข้างหลังนะคะ จะมีเส้นไกด์ไลน์นะคะ สำหรับเวลาถอยจอดนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ อันนี้จะแสดงผลการทำงานของเครื่องยนต์นะคะ ว่าปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ เอ่อ เท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนลมยางด้วยค่ะ คันนี้นะคะ พิเศษสุดๆไปเลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ เดือนนี้ฝนมีจัดโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ฟรีประกันชั้นหนึ่งนะคะ ถ้ายังไงลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถทักแชทฝนเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝนจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เนาะ กับ เอ่อ ลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ พร้อมส่งรถให้ลูกค้าถึงที่เลยค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหรือรายละเอียดเพิ่มเติม ทักไลน์ฝนเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวฝนส่งรูปเพิ่มเติมให้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจฝนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ